เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ อยู่ในเกม Dead Trigger ใน part ที่ เก้า นะครับ คลิปนี้ได้ปืนใหม่มาด้วยนะครับ แนะนำก่อนนะครับ เป็นปืนลูกซองอีกกระบอกหนึ่งที่ความแรงสูงกว่ากระบอกที่แล้วนะครับ มาได้ปืนใหม่แล้วก็เอาไปลองทดสอบกันเลยละกันนะครับ โอเคครับ ด่านนี้ต้องฆ่าซอมบี้ทั้งหมด ห้าสิบสาม ตัว อันนี้ปืนเก่า อันนี้ปืนใหม่นะครับ มันจะแรงกว่า เพราะมันมี scope กล้อง scope ด้วย เอออันนี้จะแรงมาก แต่ก็เป็นลูกซองนะครับ เพราะฉะนั้นก็โหลดทีละสี่นัดเหมือนกัน แต่แรงมาก มาเลยไม่กลัว แต่กระสุนอาจจะน้อยไปสักนิดนึงอ้วโอ้ไม่เข้า โหลดกันแป๊บ นี่ เออล็อกหัว ปึ้ง อือหือ ล็อกนานไปนิดนึง เข้ามาไปชิดตัว อืม ไว้หลัง เออเออเอาเลย ตัดขาเฉยเลย ไม่ตาย ซ้ำ แต่สามสิบเก้าตัว โอ้ย หมด โถเว้ย ของหมด อืม เรื่อยไปก่อน โอ้โห เกือบไปแล้ว นี่ โอ้ย มาเยอะ ไถเข้าไป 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 เดี๋ยว หมดไปก่อนไป กัดรัวแล้วกัน โอเค หมดเลือดไปสองหลอด กับการใช้เลือดเมื่อกี้ ซอมบี้เหลือทั้งหมดสามสิบตัว เรียกว่าก็ยากเอาการอยู่ ไม่ตายวะ อันนี้ไม่แรงสักเท่าไหร่ สามนัดไม่ตาย สี่นัด ไอ้อ้วนนี้ อืม อืม โห ไม่ค่อยเข้าเลยแฮะ ไม่ได้เอาปืนติดตั้งมาด้วย เพราะว่าราคาสูงมาก อือ อือ เฮ้ยหลัง หลบเนียนๆเนียนๆเนียนๆ อ่ะ หูเยอะ คุณพระคุณเจ้า เยอะมาก กระหน่ำเข้าไป กระสุนจะหมดแล้ว ช่วยที หยิบมาก่อน อ้อมหลังด้วยเหรอ สามนัดนัดสุดท้าย ไม่มีอันนี้อยู่ห้านัด จัดไปก่อน จนกว่ามันจะ drop กระสุนมาใหม่ไม่ตายเหรอ โถ่ มีกระสุนอยู่เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บใจเย็น โอ้ หลังเหรอ ฮึบนี่ เลื่อยไปก่อน อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา ไม่ได้อยากเล่นงี้ แต่มันจำเป็น เออ เลื่อยเข้าไป เลื่อย เออเรียบร้อยผ่านด่านแรกนะฮะ ได้ปืนแรงแล้วก็เล่นไปได้รัวๆนะครับด่านนี้สี่สิบสามตัวเหรอ ได้เลย เล่นของแรงให้ก่อน ปืนนี่แรงมาก ถ้าได้อัปเดตเข้าไปอีกหน่อยก็คงจะแรงมากกว่านี้ แต่ค่าอัปเดตค่าอัปเดตเท่าไหร่วะไม่รู้แต่น่าจะแพงมาก ระยะไกลไป หลังเหรอ จะอ้อมหลังด้วยตัวหนึ่งเหรอ ไม่ให้อ้อมหรอก เฮ้ย มาเพื่อน อืม แต่กระสุนน้อยชิบหายเลย ปืนแรงนะ แต่กระสุนน้อย อะไรเปิดประตูเปิดเหรอเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ขอเวลา หลังมา โอ้ ยังไงก็ต้องจัดการก่อนสามสิบตัว มาเลย โอ้ โถย ชอบเข้าข้างหลังเหรอ ถอยไปเฟอ ลูกซองธรรมดา ไม่หลัง หลบก่อน เยอะมาก มีตัวมาหลังด้วย เดี๋ยว ขอเคลียร์ข้างหน้าก่อน อย่าพึ่ง หลังก็อย่าพึ่งมา
Sleep tight.
อุ้ย ยิงพลาด เหลือนัดเดียวเหรอ ชิบหายเลย งั้นก็ drop มาให้หน่อยแล้วกัน drop กระสุนให้หน่อยดิ กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย drop ให้หน่อย ไม่ drop ให้เลย drop กระสุนให้หน่อยสิเว้ย อืม
Sleep tight.
โอ้เยอะ โอ้
Is that all you got?
อ่ะ เคลียร์พวกนี้ก่อนแล้วกัน
Good night.
มา ขอบคุณสำหรับกระสุน สิบห้านัดอยู่ เฮ้ย
Oh, that was close. Sleep tight.
ใหญ่ไม่หมดเหรอ
Sleep tight.
มาเลย เออ มา เออ เออ แรงนัก หลัง เข้ามา แค่ตัวเดียวเท่านั้น หลังเหรอ มาเลยพวก อี อี ฮ่าฮ่า รุนแรงซะ ด่านนี้ เอาด่านหากล่องเหรอ ชิบหาย ด่านนี้ใช่ด่านหากล่องที่ยากๆไหมเนี่ย ชิบหายละ หากล่องยากมากเลยไม่ใช่เหรอด่านนี้ ผ่านได้ปะวะ อย่าพึ่งดิ มีกลไกตรงนี้ กดก่อน ชวบ โอ้โห เยอะไป
Oh, that was close.
ถ้ามัวแบบนี้เล่น มีเลือดเท่าไหร่ก็คงจะหมด เย้ย โอ้ เหลือนัดเดียวแล้ว ต้องฝ่าไป โถ่เว้ย เข้ายากจริง ขวางทางชิบหาย เออ เออ ไอ้นี่เหรอ เออ ต้องฝ่าไป ฝ่าไปให้ได้ ฝ่าไป
And another one.
ไม่หมดอีกเหรอ โถ่เว้ย
Maybe not.
มึงไม่หมดแต่เลือดกูจะหมดก่อน หมดแล้ว ของอยู่ไหน สวิตช์ตรงนี้ กด ไม่รู้กดแล้วตรงไหนเปิด ประตูตรงไหนเปิดก็ไม่รู้ ชิป ห้องมันล็อกแล้วกูจะออกยังไงแล้ววะ เฮ้ยทำไมห้องล็อก งี้ก็ตายสิครับ ห้องล็อกอย่างนี้ กูจะออกรูไหนล่ะเนี่ย อีบ้าเอ้ย ทำไมห้องล็อกวะ ชิบหายละ ไอตัวนั้นมาแต่เล่นไม่ได้ งานงอกของจริง ยิงไม่เข้าด้วย โอ้ย ทำไมอยู่ๆมาล็อกประตูการกัน รูนี้เหรอ กล่องอยู่ไหนบอกมา หากล่องก็ไม่เจอ ชิบหาย รูนี่เหรอ เดี๋ยว มีตามมาติดๆเลย อันนี้ทางตันนี่หว่า เย้ย ตามมาถึงนี่ ต้องรีบหาทางหนีแล้ว งั้นซวยแน่ อันนี้ทางตัน โอ้ เออเออ ทำไมกูต้องมาเจอด่านนี้ด้วยวะ บัดซบเฮ้ย ไม่มีทางออกเลยเหรอ มาล็อกกูไว้ทุกทางอย่างนี้เลยเหรอ ตามมาเลยนักหนายิงไม่เข้า เออ เออ ทางออกอยู่ไหน โผล่มาสักทีเถอะกูตายแน่ ไม่มีทางออกตายแน่ โอ้โห ทางออกอยู่ไหนเออรู้นี่เหรอ แล้วกล่องไง กล่องก็ไม่มี เออ ไม่กระทบกระเทือนกันเลยเหรอ โถ่เว้ย อ๋อ อย่าไปเลยพวก เยอะไปเยอะไป รูไหนกันแน่วะ งง ทางตันหมดเลยโอ้โห โอ้โห ไม่รู้จะเล่นไงแล้วเว้ย แล้วทำไมต้องออกมาทางนี้ออกมาทำไมออกมาทำไมทางนี้ ช่วยด้วย ชีวิตทำไมอนาถาขนาดนี้วะ เดินหน้าไป ข้างๆรู้ที่มันออกมาหรือเปล่าลองเช็คดูแล้วกันนะ อือ อือ รู้นี่เหรอ มีทางไปนี่หว่า ทำไมแค่กล่องเดียวหายากขนาดนี้ นี่เหรอ สวิตช์กด กดแล้ว กดแล้วยังไงต่อ ทำไมไม่จบ ทำไมไม่จบสักทีกระสุนจะหมดแล้วครับพี่ ทำไมไม่ไม่หมดสักที กระสุนกูจะหมดแล้วเพื่อนเอ้ยเอ้ย อือ ไม่รู้ประตูไหนเป็นประตูไหน เปิดให้ทุกประตูแล้วนะ แกอีกแล้วเหรอ มันยิงไม่เข้าดิ โอ้โห ขอบคุณ กระสุนจะหมดทุกอย่างแล้ว ต้องรีบกลับโดยด่วน ใหญ่ ของเล่นจะหมดแล้วเนี่ย ตายแน่ ปืนจะหมดทุกกระบอกแล้วครับ หมดจริงด้วย ฝ่าไป ของมันหมดให้ทำไง สองนัดท้ายโอ้โหหมดทุกอย่าง คุณพระคุณเจ้า ไม่เหลือปืนสักกระบอก จะรอดไหมวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง ประตูทางออก โอ้โห หมดทุกอย่าง โอ้ผ่าน อย่าให้เจออีกนะด่านแบบนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ อยากสนับสนุนนะครับที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าจอเลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ โอเค bye ครับ